ไกด์เพลงไทยลูกทุ่ง ชื่อเพลง เป็นรองจึงต้องหลบ ยอมจบแม้มาก่อน จังหวะบีกิน ก่อนนั้นเรารักกันด้วยดี หลายปี ที่เราสองครองคู่ ญาติมิตรสนิทใจได้รู้ ช่างเลิศรู้ อยู่ด้วยความรักจริง แต่แล้วแก้วถึงคราวร้าวฉาน เธอนั้นพันเปลี่ยนไปทุกสิ่ง เจอเขาเราก็เลยถูกทิ้ง ดังโดนยิง ยิ่งเจ็บเน็บแนมราวราน รู้ตัวเป็นรอง ต้องยอมไปไกลห่าง สิ้นหวัง ดังสู่แดนประหาร จำยอม พร้อมทุกทรมาน ไม่ขออ้อนวอน อุทธรณ์ต่อศาล ตรอมตรมสมสาร เป็นความต้องการของเธอ เจ็บล้น ทนต่อพิษบาดแผล รักแท้ แต่โดนย้ำพร่ำเพ้อ ลาร้าง ห่างไกลไม่ขอเจอ ยอมเสมอ เพื่อเธอสู่แดนวิมาน